สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 19 นะครับ 19 กุมภาพันธ์ ปี 68 คลิปนี้จะวางแนวทางของฮานอยนะครับให้ FC ที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะ วันนี้วัน พุธนะครับพุธ ช่วงเช้าก็ลงแนวทางลาวพัฒนาไปแล้วนะครับ ใครที่เป็นคอตำลาวก็เข้าไปรับชมรับฟังได้นะครับเนาะ เพื่อมีแนวทางถูกใจนะครับเนาะจะได้ไปลงทุน ไปเลือกดูรับชมรับฟังได้นะครับเนาะถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ ส่วนคลิปนี้ ใกล้ๆเที่ยงก็เป็นของฮานอยนะครับให้คอฮานอย ฮานอยมีทุกวันนะครับฮานอยมีทุกวันให้ลุ้นครับรอศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพัน ค่าเวลานะครับเนาะรอศึกใหญ่ศึกเงินแสน ก็อีกหลายวันนะครับเนาะศึกใหญ่ศึกเงินแสน เที่ยวนี้ก็สัญจรนะครับเนาะสัญจร ตรงกับวันเสาร์นะครับเนาะตรงกับเสาร์อาทิตย์อีกแล้วนะครับเนาะกลัวจะเบิ้ลอีกเหลือเกิน งวดเมื่อกี้ตรงกับวันอาทิตย์ก็เบิ้ล77งวดก่อนหน้าโน้นก็ตรงกับวันเสาร์ก็เบิ้ล00นะครับเนาะ งวดนี้ก็ตรงกับวันเสาร์อีกก็ ลุ้นไปด้วยกันครับเนาะจะเป็นยังไงเที่ยวนี้สัญจร ก็ตอนนี้หาข้อมูลไปก่อนนะครับเนาะศึกใหญ่ศึกเงินแสน ก็หาข้อมูลไปก่อน ตอนนี้ก็ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันค่าเวลานะครับเนาะ ก็ วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับก็คลิปผ่านนนมา <coughs> ปั่นจักรยานออกกำลังกายครับเนาะที่ หนองประจักษ์นะครับเนาะที่อุดรนะครับมาทำธุระ ก็พาวนแวะ ปั่นจักรยานเล่นที่หนองประจักษ์แล้วก็ไปอาหารปลาก่อนกลับบ้านเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ ปั่นจักรยานออกกำลังกายสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับเนาะใจกลางเมือง บรรยากาศดีมากนะครับเนาะหนองใหญ่มากพื้นที่น่าจะหลายร้อยไร่นะครับเนาะ อย่างน้อยต้องมี300ไร่ ร้อย อย่างน้อยครับเนาะแต่เผื่ออาจจะมากกว่านั้นดูจากตาเปล่านะครับ ก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางพอด้วยในตัวเหมือนเดิมนะครับเน้นไปที่แนวทางเหมือนเช่นเคย แนวทางก็ย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเป็นเพียงการคาดคะเน แนวทางก็มีเข้ามีหลุดมีถูกมีผิดเข้ากันไปเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับเนาะ วันไหนถูกก็ดีไปนะครับวันไหนผิดก็หน้าก็ว่ากันใหม่เหมือนเช่นเคย ก่อนอื่นก็ดูผลเมื่อวานก่อนนะครับเมื่อวานวันที่18นะครับวันอังคารที่ผ่านมา รอบ5 โมงนะครับ2ตัวล่าง93 3ตัวบนก็729นะครับ9เดือนดีมากนะครับเนาะ92กับ729ง่ายๆบ้านเราก็9293นะครับ9293ของเราไม่มีนะครับเนาะ9ไม่มีสักตัวเลย92 93ห่างไกลความเจริญมากครับเนาะ9เดือนดีทั้งบนทั้งล่างครับเนาะเสียดายถ้าจับหลักได้สบายครับเนาะฮานอยจะออกประมาณนี้เรื่อยๆนะครับเนาะฮานอย ถ้าใครช่างสังเกตจะออกประมาณนี้เรื่อย ถึงจะไม่บ่อยแต่ก็มีเห็นอยู่เรื่อยๆนะครับ รอบ6 โมง2ตัวล่างก็49เอา9ก็เดินดีอีกแล้วนะครับเนาะ49 3ตัวบนก็180 49ก็180 9เดินทั้ง2รอบครับเนาะ49ก็180 49เราก็ไม่มีนะครับเนาะ180เราก็ไม่มี8ก็ไม่มี0ก็ไม่มีห่างไกลความเจริญมากครับเนาะเมื่อวานรอบ6 โมง รอบทุ่มหนึ่งก็เหมือนกันนะครับรอบ5 โมงกับ6 โมงเหมือนกันนะครับ รอบทุ่มหนึ่งนะครับรอบ VIP ที่หลายคนเรียกกัน2ตัวล่างก็08ก็อีกแล้วครับเนาะเรียกตัวเดิมมาออก 6 โมง80ทุ่มหนึ่งมาออก08นะครับเนาะย้ายจากบนมาล่าง3ตัวก็592 592ก็เป็นตัวเดิมครับเนาะตัวเดิมของรอบ5 โมงเป็น29ตัวกลับ08กับ92นะครับ08กับ92เราก็ไม่มีนะครับเนาะเมื่อวาน หงายหลังนะครับเมื่อวาน หงายหลังเลย2รอบ ทั้ง3รอบไม่ใกล้เคียงเลยนะครับเนาะห่างไกลความเจริญมากเลย2วันซ้อนครับเนาะที่ไม่เข้านะครับเนาะ แนวทางฮานอยเรา ไปไม่กลับเลยครับเนาะจับทางไม่ได้เลย ดูสิวันนี้จะเป็นยังไงจะกลับมาได้ไหมลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะลุ้นไปด้วยกันจะกลับมาได้ไหม สำหรับข้อฮานอย2วันแล้วครับต้องไงหลังดูเป็นทางก่อนก็ได้นะครับเนาะดูเป็นทางก่อนก็ได้ กลับมาค่อยลงทุนก็ได้นะครับเนาะชมเพื่อความบันเทิงไปก่อนก็ได้ หรือว่า ถ้าเราไม่ลง มันจะมาก็จัดไปครับเนาะก็เบาๆไว้นะครับเนาะเบาๆไว้ บาท2บาท3บาท ลุ้นกันไปนะครับศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพัน วันนี้สรุปจดก็จดไว้นะครับสรุปจด สรุปแคปคนรอแคปเหมือนเดิมนะครับวันนี้เด่น6เด่น4นะครับเด่น6เด่น4จับคู่43 45 49 63 64 69 93 95นะครับ8คู่ทวนกันนะครับวันนี้เด่น6เด่น4จับคู่43 45 49 63 64 69 93 95นะครับ8คู่ ให้เน้นไว้ที่69 64แล้วก็49นะครับ69 64 49วัน9เดินดีมากมาทั้ง3รอบเลยนะครับ92 93 94มาทั้ง3รอบเลย วันนี้ก็เด่น9อีกนะครับจะเป็นยังไงจะจับทางได้ไหมลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ เรามา9แล้วพี่เขาจะไปทางไหนลุ้นไปด้วยกันครับเราจะไป0ไป7ไป8หรือเปล่าก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ จับหวังให้จับทางได้นะครับวันนี้ อย่างที่บอกครับเน้นที่69 64 49นะครับ ก็มาชุด3ตัวนะครับชุด3ตัวมี4ชุดเหมือนเดิมมี6มี3 6 9 3 6 4 3 4 9 3 4 5นะครับ4ชุด ชุด3ตัว4ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่3 6 9 3 6 4 3 4 9นะครับเน้นให้3ชุด ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทาง ฮานอยวันนี้นะครับเนาะ ทั้งชุด3ตัวชุด2ตัวนะครับ ใครชอบก็จัดไปนะครับเนาะจัดไป วันนี้ผมให้จับทางได้นะครับเนาะวันนี้ หลังจากพลาดท่ามา2วันนะครับ พลาดท่ามา2วันจับทางไม่ได้เลย ห่างไกลความเจริญมากครับเมื่อวาน ห่างไกลความเจริญมาก วันนี้จะเป็นยังไงลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะลุ้นไปด้วยกันหรือว่าชมเพื่อความบันเทิงไปก่อนก็ได้นะครับว่ามันกลับเข้ามาแล้วค่อยลงทุนก็ได้นะครับเนาะไม่เป็นไร บ่าวสารคามลุยคนเดียวนะครับเนาะลุยคนเดียว ก็ประมาณนี้นะครับเนาะก็เหมือนเดิมนะครับท้ายคลิปสำหรับคนงบน้อยนะครับตัวเน้นผมเน้นให้ เผื่อมันฟุกเข้านะครับเนาะ69 64แล้วก็49นะครับ69 64 49 3คู่นี้นะครับจัดไป3คู่นี้ ไม่ลงทุนก็ไม่ได้ลุ้นครับเนาะลุ้นผลปากเปล่าก็ไม่มัน ลุ้นปากเปล่าถ้าออกมาถูกมาก็เสียโอกาสนะครับเนาะลุ้นปากเปล่าก็ได้ปากเปล่า ต้องติดไปนวมนิดนึงนะครับเนาะติดไปนวมนิดนึงใจลุ้นมันๆนะครับ ค่าเวลานะครับเนาะศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพัน ก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากไว้ที่นี้นะครับทุกคนเฮงๆรวยๆเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ